เช้าวันหนึ่ง แม่ตื่นมาแต่เช้า เธอสวมเสื้อใหม่ หวีผมเรียบร้อย ทาแป้งบางๆ หน้ากระจก แววตาเต็มไปด้วยความหวังเงียบๆ เธออยากถ่ายรูปกับลูกชายสักใบ แม่เดินมายื่นมือถือให้ลูก ลูกถ่ายรูปกับแม่หน่อยนะ เธอพูดด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่ลูกชายวัยรุ่นที่กำลังจะออกจากบ้าน ตอบกลับแบบไม่ใส่ใจ เดี๋ยวก่อนแม่ไม่ว่างอะ แล้วก็เดินออกจากบ้านไป โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง แม่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม มือถือยังอยู่ในมือ เธอไม่ได้ว่าอะไร แต่แววตาพูดมากกว่าคำใด หลายวันต่อมา ลูกชายกลับมาเปิดดูมือถือของแม่ ในนั้นมีเพียงรูปถ่ายสุดท้าย แม่ถ่ายเซลฟี่คนเดียว นั่งอยู่บนโซฟา ยิ้มบางๆ เหมือนยังรอใครบางคนอยู่ ตอนนั้นเขาถึงได้รู้ว่า1 นาทีที่แม่ขอเขาให้ไม่ได้ แม้แต่แค่รูปเดียว ตอนนี้เขามีแค่รูป แต่แม่ไม่มีอีกแล้ว อย่าปฏิเสธความทรงจำเพราะวันหนึ่งเราอาจไม่มีโอกาสสร้างมันอีก รูปถ่ายไม่สำคัญเท่า คนในรูปที่อาจไม่มีให้ถ่ายอีกแล้ว โปรดกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อรับชมตอนต่อไป